สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัย Channel ยกอัลบั้มเหรียญมาให้ดูกันครับ ท้ายสุดนี้คือกาญจนาภิเษก UNC นะครับ ทุกเหรียญที่เพื่อนๆเห็นนี้ยินดีแบ่งปันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันได้ครับผม ราคาก็อ้างอิง Lazada มีส่วนลดครับ กาญจนาภิเษกสวยขนาดนี้ สนใจสอบถามก็ได้นะครับ ท้ายนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ไม่ได้มาให้ดูเฉยๆนะครับ ขายครับขาย ขายเลยครับผม ติดต่อสอบถามกันได้ครับ ขอบคุณครับ